ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี คลิปนี้จะพาไปดู ห้า เกมน่าเล่นในอาทิตย์ที่ สอง เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง Let's go Tyrant's Blessing เกมแนว Tactical Turn Based ภาพพิกเซลน่ารักน่ารักอารมณ์เหมือนมีเกม Final Tactics เป็นพ่อกับ Into the Breach เอ่อ Breach อืม เป็นแม่แล้วคลอดออกมาเป็น Tyrant's Blessing เลย วิธีการเล่นจะเป็นการเดินเป็นช่องๆทีละตัว ก็จะมีเรื่องระยะอาวุธแบบดาบตีใกล้ หอกตีไกล ธนูไกลมาก แล้วก็มีเวทมนต์ให้ใช้ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องสภาพแวดล้อมของแผนที่ด้วยแหละ พอเราเดินครบก็ตามศัตรูเดินต่อประมาณนั้น ภาพในเกมอย่างสวย pixel art ออกแบบตัวละครน่ารักมาก map ก็สวยมาก มาเป็นสี่เหลี่ยมเลย คล้ายๆกับเกม Into the Breach อืม นั่นแหละ ถูกใจสาย tactic มาก ตัวเกมวางขายวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ถ้าเพื่อนชอบเกมแนว Tactical Turn Based ที่เดินเป็นช่องๆ เกมนี้ถือว่าของดี ราคาไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ ค่ายเกมอินดี้แหละ มาตามกันได้เลย Axiom Verge สอง เกมภาคต่อของ Axiom Verge เป็นเกมแนว Metroidvania ที่ดูได้รับอิทธิพลมาจากเกมต้นตำรับอย่าง Metroid มาสุดๆ ก็คือเป็นธีมแนวไซไฟอ่ะที่เน้นเอเลี่ยน ก็เป็น feel มานั้นเลย จะไม่เหมือนกับเกม Castlevania นะที่เป็นปีศาจตกมายุคกลางอืมอันนี้มันไซไฟจัดๆ วิธีการเล่นก็ตามแนว Metroidvania ปกติเลย ก็คือจะเป็นแบบเดินโดดตี ปลดล็อกอุปกรณ์ต่างๆมาเพื่อใช้ไปหาทางใหม่ๆ มีการแฮกศัตรูด้วยนะที่เป็นหุ่นยนต์อ่ะ แล้วก็ยังมีการสลับมิติได้เหมือนเกม The Messenger อีก มันเท่อยู่นะ ภาพในเกมก็เป็น pixel art ที่สวยใช้ได้เลยนะ รายละเอียดเยอะอยู่ โดยเฉพาะพวก monster เขาใส่ใจการออกแบบ monster มาก เลยจะดูแบบสวยเป็นพิเศษกว่าตัวละครเราอีก ตัวเกมวางขายวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ถ้าเพื่อนชอบแนว Metroidvania ที่อยู่ในธีมไซไฟเอเลี่ยน เกมนี้คือตอบโจทย์นะ ราคาถ้าเราอิงจากภาคแรกก็คงไม่แรงมากหรอก อืม ตามเลย Cult of the Lamb เกมแนวแอคชั่น roguelite ที่ภาพโคตรน่ารักมาก คือเราจะเป็นน้องแกะที่ถูกบูชายัญตายห่าไปแล้วนั่นแหละ แต่ก็ไปทำสัญญากับปีศาจเพื่อที่จะกลับมามีชีวิตใหม่ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องทำลัทธิให้ปีศาจตัวนั้น วิธีการเล่นของเกมนี้จะเป็น roguelite ในมุม Bird Eye View ก็คือจากมุมบนนั่นแหละ กลิ้งกลิ้งฟันฟัน ตายเริ่มใหม่ แต่ทีเด็ดก็คือเวลาเราไปเจอเหล่าสรรพสัตว์ที่โดนบูชายัญ เราสามารถช่วยเอาไว้แล้วก็เอาเข้าลัทธิมาเพื่อพัฒนาลัทธิเราได้ ก็เลยจะมีความแบบบริหารนิดนึง เท่มาก ภาพในเกมจะเป็นการ์ตูน สองจุดห้า ดี แบบดูคล้ายๆ Don't Starve แต่ว่าดูสดใสกว่านะ การขยับตัวละครเนี่ยลื่นไหลมาก ออกแบบทุกอย่างได้น่ารักจริงๆ เพลงในเกมนี่ก็โคตรดีจัดๆ ลองไปหาดู demo กันดู ตัวเกมวางขายวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง จริงๆสำหรับเกมนี้แค่เพื่อนชอบความน่ารักของตัวละครน่ะ ก็คงจะมาสนุกกันได้แบบชิลๆแล้ว แนวนี้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ มันเข้าถึงง่าย ราคาก็ปานกลางก็น่าจะโอเคอยู่ Arcade Paradise เกมแนว simulator ที่จะให้เราได้บริหารร้านเกมในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่คนในสมัยนั้นน่ะยังนิยมตู้เกม arcade กันอยู่ และเราก็เล่นตู้เกมในร้านของเราได้ด้วยนะ เริ่มแรกอะร้านของเราจะเป็นร้านซักอบรีดธรรมดาธรรมดาต้องทำงานเก็บเสื้อซักเสื้อ ทำความสะอาดร้านทำความสะอาดส้วม เก็บกันมาเรื่อยๆ ค่อยๆสั่งตู้เกม arcade มาลงทีละเครื่องค่อยๆแต่ง จนกลายเป็นร้านเกมตู้ไปเลย ไอเดียของคนทำเกมนี้มันดีมากเลยนะ คือเริ่มมาจากร้านซักอบรีดธรรมดาจนมาแบบบริหารร้านเกมตู้ได้เนี่ย คือภาพก็ไม่ได้แย่อะไรนะ คือออกยังสวยอยู่ด้วยนะ ดีซะอีก ไม่ต้องใช้คอมแรงๆในการเล่น ตัวเกมวางขายวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ถ้าเพื่อนอยากชิลๆบริหารร้านตู้เกม อยากเห็นบรรยากาศของคนยุคนั้นก็จัดเลย เกมนี้เทพแน่นอน Marvel Spider-Man Remastered อันนี้เป็นภาค Remaster ของ Marvel Spider-Man ใน พี เอส สี่ เมื่อสามปีที่แล้วนั่นแหละ
The city is in danger. It needs our help.
หลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วนะ มันเป็นเกม สาม ปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็มีการ remaster มาลง พี เอส ห้า ก่อนแล้วด้วย แล้วค่อยมาลงคอมทีหลังใน Steam ใน Epic ก็มี ก็เป็นแนว action adventure ที่เราเป็นฮีโร่เป็นสไปดี้อ่ะนั่นแหละ วิธีเล่นก็ไล่ต่อยผู้ร้ายทำ quest ไปเรื่อยๆ และเกมนี้เป็น Open World นะ คือมันมีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกัน ได้ลองเล่นแล้วแหละ แล้วยิ่งแบบว่าเอามา remaster เนี่ยภาพคงต้องสวยมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าขนาดใน พี เอส สี่ ที่เคยเล่นนะภาพยังสวยสุดๆไปเลย ตัวเกมวางขายวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง
Maybe Spider-Man needs help.
ใครรักใครหลงสไปดี้ก็ไปตำเลย แต่ราคาเดือด เดือดอยู่นะ
Guess I gotta play harder to get it.
ก็คือเอาเท่าที่ไหวแหละ
I don't feel like a failure. I feel like me.
และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า เกมน่าสนใจในสัปดาห์ที่ สอง เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ส่วนใหญ่ที่เอามาแนะนำก็คงเป็นเกมอินดี้ ราคาเข้าถึงง่าย ยกเว้นสไปดี้นะ ก็ตามนั้นเลย ใครชอบเกมไหนหรือสนใจเกมไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันดู ส่วนผมชอบ Arcade Paradise อยากเปิดร้านเกมอ่ะ เพื่อนที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลย บายอิ